สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota Hilux Vigo ตัวสูงนะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์และอัปเกรดช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าใช้ตัวไหนนะครับอันนี้ลูกค้านะครับใช้เป็นชุด YSS E Series นะครับเป็นตัวท็อปนะครับนุ่มหนึบนะครับเนื่องจากลูกค้านะครับต้องการใช้งานรถในชีวิตประจำวัน และก็มีการนะครับบรรทุกนะครับและนั่งกันเยอะนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยตอบโจทย์ครับ YSS E Series ด้วยเทคโนโลยีวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกนะครับง่ายยิ่งขึ้นโช้คอัพเนี่ยนะครับไม่ต้องก้มปรับเองนะครับด้วยวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วขับช้านะครับตัวโช้คอัพจะปรับความหนืดให้แบบอัตโนมัตินะครับและตัวกระบอกนะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับทำให้ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับโช้คอัพสามารถใช้ได้ต่อเนื่องยาวนานนะครับความหนืดไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับวันนี้ติดตั้งนะครับ setup คู่หน้านะครับพร้อมกับสปริง YSS Performance นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นค่าสปริงนะครับที่ใช้งานเหมาะกับ YSS E Series แบบลงตัวกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถนุ่ม นิ่ง หนึบและเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับและลูกค้านะครับเลือกเปลี่ยนยางนะครับเป็นยาง Nexen RA8 นะครับขนาดเดิมตรงรุ่นครับ 265/70 R16 นะครับลูกค้าอยากได้ยางที่อเนกประสงค์ขึ้นนะครับจุดประสงค์การใช้งานที่กว้างขึ้นนะครับเลือกเป็นตัว RA8 นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยใช้งานได้ดีนะครับมาพร้อมกับประกันยางนะครับ1ปีหรือ 25,000 โล จากการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นบาดเบียดบวมแตกระเบิดนะครับเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับ Nexen รุ่นใดก็ได้ ขนาดใดก็ได้ 4 เส้นนะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองรับไปเลยนะครับประกันยางดีๆแบบนี้นะครับ ติดตั้งตั้งศูนย์เติมลมไนโตรเจนถ่วงล้อด้วยระบบไดนามิก ครบจบในที่เดียวนะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรือง ลูกค้านะครับใช้รถยนต์รุ่นไหนปีไหน อยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างหรือจะเปลี่ยนยางรถยนต์เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ